น้องหล่าเคสนี้มันเป็นยังไงบอกไอ้ฟังดู
ผมได้500
ได้500หลังจากนั้นบัญชีนี้เราก็ไม่ได้ตามต่อเนื่องไม่ว่าบัญชีเราเขาสวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยครับ กับอีกหนึ่งผลงานปิดจ็อบของกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภายใต้การดำเนินการของท่านผู้การจังหวัดอุบลและก็ผู้กำกับการสืบสวนภูธรนะครับของ กองสืบนะครับเคสนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ อยากจะ เอามาถ่ายทอดทางโซเชียลเพื่อให้น้องๆหลายคนได้รู้ว่า หาก มีพฤติกรรมพฤติการนะครับมาชวนให้ท่านเป็นแบบนี้แบบนี้ควรจะเห็นเป็นอย่างไรนะครับข้อนี้ อันนี้ผมจับตามหมายจับนะครับขออนุญาตปิดใบหน้าซึ่ง save น้องเขาและอีกอย่างจะให้น้องเขาพูดเพื่อให้ความรู้ให้เป็นวิทยาทานแก่หลายๆคนนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ที่ทำงานศูนย์ปฏิบัติการกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลนะครับเห็นงานอยู่เด้อเห็นงานอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิว่าเอ้ยไม่ทำงานเลยจอนนี่ แต่อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ก็เอามาถ่ายทอดลงโซเชียลหลังผลการปฏิบัติอย่างเช่นกับคลิปนี้นะครับอ่ะเคสนี้นะครับนี่ผู้ต้องหาตามหมายจับครับศาลแขวงจังหวัดสงขลานะครับเป็นหมายจับของสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เลยนะครับ ข้อหาฉ้อโกงและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนี่จับกุมตามหมายจับนะครับ อ่ะในส่วนตัวบุคคลผมไม่พูดถึงตัวนี้คือผู้ต้องหาน้องหล่าเคสนี้มันเป็นยังไงบอกไอ้ฟังดูเรื่องเล่ามันเป็นยังไงพี่นาครับ
ไอ้ ผมก็ช่วงนั้นผมตกงานนำแล้วก็ บ่มีหม้องไปผมก็ เลยบ่ได้คิดหน้าคิดหลัง
เดี๋ยวไอ้ถามก่อนมึงรู้จักไอ้บ่เนี่ย
รู้จัก
ไอ้ชื่อหยัง
ไอ้ชื่อจอนนี่ครับ
สาธิตตายต่ำแม่นบ่ <laughs> ตอนนี้โชคดีแล้วมึงถือไอ้จับน่ะเป็นเกียรติเอาง่ายๆน้องหล่าไอ้เป็นกำลังใจให้เด้อเส้นทางเฮาขนานกันโตยืนจุดหนึ่งไอ้ยืนจุดหนึ่งบ่สันบ่มีตำรวจบ่สันบ้านเมืองบ่สงบอ่ะเว้าต่อ หลังจากตกงานมาเนาะอ้าว
แล้วทีนี้ ผมบ่มีหม้องไป คือว่าไอ้ใบกองหนุนผมก็บ่ทันได้คือ เมียก็ปะส่ำว่า
เมียกับป๋าอ้าวเมียกับป๋าหมากับเฮา
หาเราก็บ่มีหม้องไปอะครับ ก็เลย บ่ได้คิดหน้าคิดหลังไงบ่ได้คิดให้ถี่ถ้วน ก็เขาชวน ให้แบบว่า เปิดบัญชีให้
เขาชวนมาทางไหนทาง Facebook หรือโทรมาหรือยังไปหาเขา
ไอ้ Facebook ครับ
เขาทักมาในรูปแบบไหนเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน
เขา เขาทักมาไอ้ผ่านรุ่นพี่ผม อีกผู้หนึ่ง แล้วทีนี้รุ่นพี่ผมอะก็ ผมก็อยู่นำกันอะผมก็เลย พากัน บ่มีเงินทั้งสองอะงานก็บ่มีก็เลยว่า เอ้าเพิ่นว่าพู้นอาทิตย์ละ700พู้น มันสิบ่ได้อีหลีบ่เพิ่นว่า ก็ เอาก็ลองเบิ่งเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นว่า ผมก็เลย ผมก็ ถ่ายแค่หน้าบุ๊กให้เขาซื่อ ผ่านตรงถ่ายหน้าบุ๊กนะเทื่อเดียว ประมาณอีก2-3มื้อต่อมา OTP เข้าโทรศัพท์ผม แล้ว มีข้อความแจ้งใน Gmail ผมนะ คุณได้การทำการเปลี่ยนอีเมล
ตั้ม
ของธนาคาร TTB
เอาว่า
ไอ้ แล้วก็ มันมีข้อความเขาทาง Gmail นะครับคุณได้ทำการเปลี่ยน อีเมล จากธนาคาร TTB มา ตอนผมจำได้ว่าเราสอง
เอาง่ายๆก็คือว่าเขาชวนให้ไปเปิดบัญชี
ครับ
แล้วไปเปิดหลังจากนั้นตัวก็ได้เดินทางไปธนาคารบ่เพื่อไปเปิดหรือเปิดทางอิเล็กทรอนิกส์
ผมเปิดมาแล้วผมเอาบัญชีเก่า
อ๋อบัญชีเก่าส่งไปให้เขา
ครับผม
แค่นี้
ถ่ายแค่หน้าบุ๊กแค่
ถ่ายแค่หน้าบุ๊กส่งไปให้เขา
แม่นครับ
แล้วเขาหลังจากนั้นเขาก็ ให้เงินมา
แม่นครับให้เงินมาผ่านรุ่นพี่ผมอ่ะ ให้มาผมได้500
ได้500
ครับ
หลังจากนั้นบัญชีนี้เราก็ไม่ได้ตามได้ตามต่อเนื่องไหมว่าบัญชีเราเขาเอาไปทำอะไรยังไงได้ไปอัปเดตสมุด book bank ไหม
ไอ้สมุด book bank ผมบ่ได้ไปอัปเดตนะครับแต่ว่าไอ้ มันมีอีกประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง มีไอ้หมายมาหาผม ผมก็เลยไปแจ้งปิดไอ้บัญชีไปอายัดบัญชีธนาคารบอกว่าไม่ทันแล้ว มีการโอนเงินเข้าออกหมดแล้ว
ได้เซ็นอะไรไปในทางอิเล็กทรอนิกส์ทางเอกสารไหมส่งให้เขา
บ่ครับ
เอาแค่ถ่ายแค่ book bank ไปแค่นี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ได้เลย
แม่นครับ
พี่น้องครับหลังจากใครที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ นี่เคสนี้เป็นการนี่ยืนยันข้อเท็จจริงนะ
ครับ
ก็คือส่งแค่สลิปผ่านไปทาง Facebook โอ้ไม่ใช่ส่งแค่ book bank เอาชิบหายละ
หน้าบุ๊ก
book bank กูหลายๆนี่กูสิบ่ถือคือกันบ่วะนี่เนี่ย
ผมก็บ่รู้เขาเฮ็ดจั่งใดแค่ OTP เขาโทรศัพท์ผม
นะ
OTP เขาโทรศัพท์ผมแต่ว่า เขาสามารถ เหมือนแฮ็กโทรศัพท์ผมได้ แต่ว่าข้อความเขาเหมือนเขารู้ ปุ๊บที่นี่ Gmail ผมก็เด้งปิ้งขึ้นมาเลย คุณได้ทำการเปลี่ยน ไอ้อีเมลของธนาคาร TTB ผมก็เลยงงเฮ็ดหยังบ่ถูกล่ะพี่ตอนนั้น เพราะมันก็ดึกนำ
อ่ะเอาเป็นว่าเบื้องต้นนะครับ จากฟังจากข้อเท็จจริงจากปากของผู้ต้องหาผู้ต้องหาบอกว่าได้ข้อมูลชักชวนมาผ่านทาง เพื่อน แล้วเพื่อนก็เอาลิงก์ เราก็ส่งตรงนี้ให้กับเพื่อนหรือส่งให้กับ เฟซอวตาร
ไอ้ ผมให้ ส่งนำผมทั้งเรื่องเลยครับว่าเขาต้องโอนเงินผ่านมาว่าสองคนนี้ แต่ว่าโอนตอนโอนเงิน
แล้วสมุดบุ๊กแบงค์ได้มีการเซ็นกำกับอะไรไหมว่าสำเนาถูกต้อง
ส่ง ไม่ครับ
ฮะ
บ่ได้เซ็นหยังเลย
บ่ได้เซ็นยังเลย
แม่นครับถ่ายแค่หน้าสมุดที่ว่ามีเลขบัญชีแค่นั้น กับสาขาธนาคาร
นะครับก็นี่แหละครับ ฝากเตือนภัยสังคม ฝากเตือนไปยังประชาชนทุกๆท่านทั่วประเทศเพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมาผ่านทางโลกออนไลน์เยอะแยะไปหมดนะครับพวกผมก็ทำงานกันหนักนะครับต้องขอบคุณทีมงานนักสืบของกองสืบจังหวัดอุบล ภายใต้การอำนวยการสั่งการของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลนะครับ ท่านประสงค์เรืองเดชนะครับและก็ท่านผู้กำกับชาญชัยอินราผู้กำกับสืบจังหวัดและก็นายตำรวจผู้บังคับบัญชาทุกคนนะครับเรากำลังปกป้องความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนผ่านภายใต้การต่อสู้ทางโลกไอทีโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเคสนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่หลังจากจับกุมนะครับก็เลยอยากจะเอามาเล่าบอกต่อหากผมเล่าเองมันก็เท่ากับว่าตำรวจมาเล่าเลยอยากให้เล่าจากผู้ต้องหาว่าหากคุณไปทำดังกล่าวคุณจะตกเป็นผู้ต้องหาในลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่ามาเปิดรับจ้างเปิดบัญชีนะครับรับจ้างเปิดบัญชีแต่ในกรณีดังกล่าวนี่การเปิดบัญชีโดยข้อเท็จจริงที่น้องมันบอกว่ามันบ่ได้เซ็นเอกสารเป็นอย่างเมื่อตึงถือเรื่องนํเพราะฉะนั้นแล้วก็ ระมัดระวังตัวนะครับหลายๆคนนะครับ ระมัดระวังตัวคุยแล้วเป็นบ่ ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับก็ให้ทุกคน จากใจตำรวจจังหวัดอุบลนะครับก็อีกหลายๆคดีก่อนหน้านั้นพวกเราก็ได้ทำการจับกุมในแก๊งลักษณะคอหลอกคอให้แก้ผ้าเปลือยผ้าก็สามารถจับกุมตัวได้อีกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมายจับที่เกิดขึ้นแต่ทีนี้เราก็เอาข้อมูลมาเตือนภัยสังคมเตือนภัยชาวบ้านนะครับ นะครับกะมีหยังอยากจะฝากบอกพี่น้องเฮาเอา เตือนเพิ่น
ไอ้ ถึงสิเดือดร้อนปานใดหรือว่า บ่มีทางไปปานใด ก็อย่าไปเฮ็ดคือผมนะครับ มัน ผลตามหลังมามัน เสียหายหนักมากเลย
นะครับนี่แหละครับก็ฝากเตือนไปยังน้องๆเยาวชนหลายๆคนรวมทั้งผู้ใช้โลกโซเชียลในทุกๆท่านด้วยความหวังดีปรารถนาดีจากตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้ต้องหารายนี้เราก็จะทำการบันทึกจับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวนตามหมายจับต่อไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คือเก่าด้วยน้องล่ะออกมากับปรับปรุงตัวโอกาสมันมีให้กับคนที่อยากเดินบนเส้นทางดีๆเสมอไอ้เจ้านี่ก็เป็นกำลังใจให้บ่มีงานไปเห็นงานน้ำอ้ายนะขันมึงออกมาขันจะเห็นงานน้ำอ้ายก็มาเห็นงานน้ำอ้ายเด้อ
ครับ
ไอ้เป็นกำลังใจให้มึงนะก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับนี่ทีมงานชุดจับครับเนี่ย เอาครับขอบคุณนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ